วางแผนการเทรดนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะ เพื่อทำการเทรดในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวานั่นเองค่ะสำหรับกราฟทองนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ยังวิ่งอยู่นะคะเทรดเดอร์ แต่ก็จะปิดในวันที่ หนึ่ง มกรานะคะ ต้องบอกว่าวันที่ หนึ่ง เป็นวันปีใหม่ตลาดจะปิดนะคะ จะปิดอยู่ สอง วันก็คือคริสต์มาสแล้วก็วันที่ หนึ่ง นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วตลาดว่ายังไงนะคะ ในส่วนของ Time Frame Week ก็ยังเขียวเต็มแท่งเขียวต่อเนื่องนะคะ มีแรง buy ต้องบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่สัปดาห์นี้กราฟทองนั้นจะมีโอกาสดันราคาขึ้นต่อต้อนรับปีใหม่นะคะเทรดเดอร์อย่างที่คุณแพมบอกไปว่าการเทรดทองคำช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ค่ะ ต้องเลือกต้องเลือกเทรดหน้า buy นะคะ แล้วก็กราฟจะย่อหลังปีใหม่นะ แต่ช่วงนี้ยังเทรดหน้า buy ไปได้อยู่ แต่เดี๋ยวดูกันว่าจะย่อขออภัยจะไปถึงราคาไหน จะไปถึง สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือว่า สี่หกเจ็ดศูนย์ หรือไม่ อันนี้ต้องติดตามในแต่ละวันนะ ต้องบอกว่าคือกราฟค่ะ เขาจะพยายามดันราคาขึ้นไปจนกว่าจะมีการเบรกนะคะ แล้วก็ถึงจะกลับลงมานะคะ ในส่วนของ time frame ที่จะเห็นได้ว่ากราฟมันมีโอกาสราคาขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมันก็ยังถือว่าเขียวเต็มค่ะ มีโอกาสยังขึ้นได้อยู่ Day นะคะ เป็นเขียว พี เอ buy ด้วยพรุ่งนี้เทรดหน้า buy ชัดเจนนะคะ รูปแบบ pattern ของ Day เป็น sideway ขึ้นค่ะ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าหลุด sideway นะ จะเป็นลักษณะของหลุด sideway เวลากราฟหลุด sideway ขึ้นนะคะ จะเป็นลักษณะของกราฟที่เลือกทางฝั่งขาขึ้นนะคะอ่าก็จะเห็นได้ว่าคือกราฟนะคะ ลักษณะของเขาก็คือมีโอกาสที่จะไปสร้าง high ใหม่ แต่ถามว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ต้องดูที่แท่งเทียนหรือว่าตลาดนะเทรดเดอร์ เพราะว่าว่าเขานั้นจะเบรกที่เท่าไหร่ แต่ว่าโค้ชแพมมองว่าเรายังสามารถทำกำไรในส่วนของฝั่ง buy ได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ ตอนที่จบตลาดนะคะ ยังเป็นลักษณะของเขียวที่สั้นกว่าแดง แต่ถือว่ายังเบรกไว้ได้นะคะ ถ้าวันพรุ่งนี้เกิด gap เขียวก็มีโอกาสราคาขึ้นอีกตอน เจ็ดโมง เดี๋ยวต้องดู เจ็ดโมงประเทศไทยนะคะ ว่า เจ็ดโมงประเทศไทยนั้นนะคะ จบเป็นแท่งอะไร ถ้าจบเป็นเขียวก็มีโอกาสราคาขึ้นต่อค่ะ แต่ถ้าเป็น เจ็ดโมงญี่ปุ่นก็คือ เก้าโมงนะคะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่า เก้าโมงนะคะกราฟจะเป็นยังไงนะ แต่ต้องบอกว่าพรุ่งนี้โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะ เดินทางกลับเมืองไทยนะคะในช่วง ก่อนเที่ยงนะเทรดเดอร์ ยังไงก็สำหรับ วี ไอ พี ก็เล่นตามแผนเหมือนเดิม วิธีการเหมือนเดิม เทคนิคเหมือนเดิม สิ่งที่ท่านเรียนมาแล้ว สามารถทำเงินได้ตลอดชีวิตแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นอยู่ที่ว่าเทรดเดอร์คนไหนนะคะ มีวินัยในเรื่องของการเทรด แล้วก็รอคอยกราฟ รอคอยแรงเทียน แล้วก็รอระบบการเทรดได้ คนนั้นก็จะสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้มหาศาลนะคะ ย้ำมหาศาลนะคะ ตอบไม่ได้ว่าเท่าไหร่ อยู่ที่ว่าคุณเรียนไปแล้ว คุณฝึกฝนไหมนะคะ แล้วคุณมีวินัยในระบบการเทรดไหม รอแผนการเทรดไหม ถ้าใครทำได้คนนั้นรวยมากค่ะ แต่ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็โค้ชแพมเชื่อว่าเอ่อไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่ไม่พัฒนาตนนะคะ มนุษย์ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตนอยู่เสมอ แล้วก็แพมเชื่อว่าทุกคนนะ ใครที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็ยังปรับปรุงตัวเองตลอดเวลานะคะ แน่นอนคุณจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จไว ประสบความสำเร็จช้า แต่โค้ชแพมเชื่อว่าถ้าคุณไม่ล้มเลิกยังไงก็ประสบความสำเร็จค่ะ ในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง เข้าไปดู เอช หนึ่ง นี่เหมือนก่อตัวแนวรับเลยนะคะก่อตัวแนวรับได้พร้อมจะดันราคาขึ้นต่อนะคะทุกคน อันเนี้ยในส่วนของกราฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของเอ่อ W ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง นะคะ พอ W ปุ๊บก็เป็นลอยจุฬาแล้วก็ลอยขึ้นไปแล้วก็ย่อมา ตรงนี้เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง อาจจะเป็น sideway ขาขึ้นนะ sideway ขาขึ้นดังนั้นก็เอออย่างที่บอกไปโค้ชแพมแนะนำนะคะ เพราะว่าในส่วนของปีใหม่อะ volume มันจะไม่ได้เยอะมาก ไม่แบบไม่ได้แบบพุ่งยาวๆแบบเป็นหลายๆหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะเป็นลักษณะ sideway เขียวสลับแดงค่ะ แต่พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะยังเขียวได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก็แต่ทุกครั้งโค้ชแพมก็จะบอกว่าวันจันทร์เนี่ยเน้นเก็บกำไร วันจันทร์เน้นเก็บกำไร วันศุกร์เน้นเก็บกำไร มันจะมี สอง วันที่กราฟอาจจะนะเลือกทางหรือว่ามีการสลับแท่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอังคารพุธพฤหัสนะคะ ก็จะเป็นวันที่วิ่งต่อเนื่องนะ โอเค ถ้าใครยังจำคำสอนแล้วก็นำไปใช้แล้วก็สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคพรุ่งนี้แผนการเทรดนะคะ เรื่องเทรดหน้า buy นะคุณแพมมองว่าคือกราฟอะค่ะ ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ก็ต้องสร้าง high ใหม่ค่ะเทรดเดอร์ สร้าง high ใหม่พร้อมที่จะกลับราคาขึ้นไปด้านบนก็คือเอ่อราคา high ที่ไปสร้างไว้แล้วก็คือ สี่ห้าห้าศูนย์ ถ้าโอกาสที่จะไป หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็ สี่หกศูนย์ศูนย์ ตามลำดับนะคะพรุ่งนี้เลือกเทรดหน้า buy อย่างที่บอกนะคะแผนการเทรดนะคะ แล้วก็สำหรับ วี ไอ พี นะคะเอ่อต้องดูก่อนว่าโค้ชแพมขึ้นเครื่องบินตอนเวลาไหนยังไงถ้าถ้ายังไงโค้ชแพมก็นะคะจะอัปเดตให้กับ วี ไอ พี ครั้งหนึ่งแต่ว่าคลิปนี้จะส่งไปที่เพจแล้วก็ช่อง TikTok แล้วก็ YouTube ทุกช่องทางนะขอบคุณทุกท่านที่นะคะเอ่อความสนใจในเรื่องของการเทรดแล้วก็มาติดตามที่ช่องเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะสามารถติดตามการวิเคราะห์กราฟได้ในทุกๆวัน จันทร์ถึงศุกร์หรือวันที่ตลาดวิ่งนะคะ ถ้าอย่างวันที่หนึ่งมกราเนี่ยตลาดไม่วิ่งโค้ชก็ไม่วิเคราะห์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกราฟวันจันทร์เนี่ยโค้ชแพมจะวิเคราะห์วันอาทิตย์ไว้ให้ แล้วก็วันจันทร์ก็คือจะไม่วิเคราะห์นะคะ แล้วก็จะเป็นเช้าวันอังคารวันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะ ตอนเช้านะคะ สามารถนะคะติดตามช่องเพจแม่บ้านเทรด Forex ได้ทุกช่องทางนะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องการเทรดโค้ชแพมก็จะมีหนังสือเรียนหนังสือสอนเทรดนะทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งหมดประมาณสักสิบเอ่อสิบเจ็ด เล่มเทรดเดอร์นะคะ ใครที่สนใจหนังสือก็สอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งสี่ศูนย์ แอล บี เจ วาย เอส นะคะ หรือว่าใครที่อยากเรียนคลาสเรียน ซึ่งโค้ชแพมจะมีเรียนสอนสดนะ เจอตัวที่จังหวัดขอนแก่นวันที่ สิบแปด สิบเก้า มกรานี้นะที่จังหวัดขอนแก่น ใครอยากมีความรู้เรื่องการเทรด และก็ที่สำคัญโค้ชแพมแนะนำการเทรดหรือว่านะคะ train ให้สอนให้วางแผนการเทรดให้ทุกวัน ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีก็สามารถนะลงทะเบียนเรียนได้กับทีมงานแม่บ้านเทรด Forex แล้วพบกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ บ้านโค้ชแพมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจหรือว่าท่านไหนที่ลงทะเบียนแล้วก็พบกันแน่นอนกับโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ในปีนี้โค้ชแพมต้องบอกว่าในปีนี้ค่ะโค้ชแพมไม่ได้สอนบ่อยนะคะ ปีหนึ่งก็จะสอนไม่กี่ครั้งก็จะมีการวางแผน หรือว่าแจ้งรอบการสอนไว้ล่วงหน้าสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้ในห้วงเวลาที่โค้ชแพมเปิดคลาสสอนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็อาจจะมีกำหนดเป็น นะคะ เป็นไตรมาสนะคะ อาจจะไตรมาสละครั้งปีหนึ่งอยู่ สี่ ครั้งนะคะ เพราะโค้ชแพมก็คือเทรดเดอร์นั่นเอง แต่ว่าโค้ชแพมก็นะยังให้ความรู้และก็ให้วิชาสำหรับท่านที่สนใจในวิธีการที่โค้ชแพมทำเงิน แล้วก็ท่านที่มองหาโอกาสในเรื่องของการนะคะทำเงินในการอ่านแท่งเทียนอ่านกราฟก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองที่โค้ชแพมนำมาฝากทุกท่านในค่ำคืนนี้นะคะค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะ เชื่อว่าลูกศิษย์ทุกคนนะคะ แล้วก็ท่านที่ติดตามเพจทุกท่านนะคะ จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยจากอาชีพเทรดเดอร์ได้อย่างมากมายมหาศาลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจเรียนและพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ สวัสดีค่ะ